ฝายบ้านเขาแดงพัฒนา ตำบลทับช้าง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ได้ทรงพระราชทานเพื่อช่วยเหลือราษฎรบ้านเขาแดงพัฒนา โดยต้องประสบปัญหาความทุกข์ยากจากปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค รวมถึงการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานของราษฎรในพื้นที่แห่งนี้ ได้รับการขจัดปัดเป่า และคลี่คลายลงในเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนา เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เมื่อก่อนนะครับเป็นสภาพที่แห้งแล้งนะครับแล้วก็แล้งมาอย่างยาวนานหลายๆปีติดต่อกันนะครับเนื่องจากว่า อาชีพเกษตรกรนะครับก็ต้องอาศัยแหล่งน้ำเป็นเป็นหลักนะครับแล้วก็เราไม่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่เอาไว้ให้กับชาวบ้าน ไม่ว่าทุกสายอาชีพในเรื่องของเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะ ปลูกลำไย เลี้ยงวัวนมเนี่ยจะลำบากมากนะครับ เพราะว่าต้องบางครั้งต้องไปซื้อน้ำเข้ามาเอาให้สัตว์เลี้ยงในครอบครัวเนี่ยเพื่อไปดื่มไปใช้นะครับ
ด้วยในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายบุญช่วยโตประเสริฐ ราษฎรบ้านเขาแดงพัฒนา ตำบลทับช้าง ทูลเกล้าถวายหนังสือกราบบังคมทูล ขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ ช่วยเหลือ และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เกี่ยวกับแหล่งน้ำในพื้นที่ ด้วยการก่อสร้างฝายทดน้ำ ในบริเวณคลองตะโนด หมู่ที่ สิบเจ็ด บ้านเขาแดงพัฒนา ตำบลทับช้าง เนื่องจากราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร โดยปลูกมันสำปะหลัง ลำไย ข้าวโพด และเลี้ยงโคนม เป็นต้น ในฤดูแล้งต้องประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำประกอบกับพื้นที่ตำบลทับช้าง เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาแล้งซ้ำซากแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี ทั้งนี้สำหรับคลองตะโนดนั้น มีต้นน้ำอยู่บริเวณเนินเขาผาสุกและเขาปูน บริเวณหมู่สอง ตำบลทับช้าง และไหลผ่านหมู่บ้านในตำบลทับช้าง รวมเจ็ดหมู่บ้าน เป็นต้นน้ำสายหนึ่งของคลองพระสะทึง ในช่วงฤดูฝน ราวเดือนสิงหาคมถึงกันยายน จะมีปริมาณน้ำมาก แต่จะขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง
ก็มีการประชุมหมู่บ้านเนี่ยก็จะนั่งคุยกันอยู่อย่างเงี้ยหลายๆครั้งนะครับกว่าจะตัดสินใจ ยื่นหนังสือถวายฎีกาเนี่ยก็ปรึกษาทางท่านผู้ใหญ่ก็คุยกับชาวบ้านว่าเรา เราลองทำดูได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราลองลองทำไปดู
หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงทราบถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือพระองค์ได้ทรงพระราชทานความช่วยเหลือโดยทรงให้สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และจังหวัดจันทบุรีร่วมกันดำเนินการช่วยเหลือตามแนวทางที่ทรงพระราชทานพระราชดำริไว้หลังจากการสำรวจข้อมูลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จได้มีการมอบหมายให้โครงการชลประทานจันทบุรีสำนักชลประทานที่เก้ากรมชลประทานเป็นหน่วยงานหลักการดำเนินการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริและจังหวัดจันทบุรีได้อนุมัติงบประมาณสำหรับการก่อสร้างจำนวน ยี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทถ้วนนอกจากนี้ยังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานกปร.อีกส่วนหนึ่งในการก่อสร้างสะพานรถยนต์ด้านท้ายฝายเพื่อใช้สำหรับการสัญจรของราษฎรพร้อมกันนี้ในส่วนของชาวบ้านเขาแดงพัฒนายังได้พร้อมใจกันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ด้วยการสละที่ดินพื้นที่เพื่อขุดลอกทั้งบริเวณหน้าฝายและสองฝั่งคลองตะโนดยาวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร
ส่วนหนึ่งมันก็มีประโยชน์กับตัวเราเองมีประโยชน์ทั้งชาวบ้านใช่ไหมที่ต้องมาใช้น้ำตรงนี้เพราะ ที่เนี่ยมันแล้งซ้ำซากมันไม่มีแหล่งน้ำมีเงินมันก็ยังไม่เท่ากับมีแหล่งน้ำนะมีเงินมันทำอะไรไม่ได้ไปซื้อน้ำเขาใช้เคยซื้อน้ำเขาใช้นะอยู่ที่เนี่ยน้ำทั้งมาลดสวนด้วยมาให้วัวกินด้วยมาใช้เจ้าของด้วยมันลำบากมากแต่นี้สำหรับคนไม่มีเงินมันก็ยิ่งลำบากไปหลายหลายเท่าอ่ะ เราพอมีที่ก็เสียสละไป
จากความเสียสละของชาวบ้านในการเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานเพื่อการแก้ไขปัญหาที่เกิดจึงทำให้การก่อสร้างตามแผนได้เริ่มต้นขึ้น
ลักษณะของการก่อสร้างโครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนานะครับจะประกอบด้วยสี่งานหลักๆนะครับก็คือก่อสร้างตัวฝายทดน้ำเป็นลักษณะฝายสันมนนะครับความสูง สามเมตรห้าสิบ จากพื้นคลองเดิมนะครับและตัวแนวสันฝายที่กั้นขวางลำน้ำเนี่ยความกว้างประมาณ สามสิบ เมตรนะครับในตัวฝายเองก็จะมีประตูระบายทรายสองช่องนะครับขนาดเมตรยี่สิบ เซนติเมตรคูณเมตรยี่สิบเซนติเมตร เพื่อประโยชน์ในการระบายตะกอนทรายในช่วงฤดูฝนนะครับเสร็จแล้วก็ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยก็จะใช้ระบายน้ำเพื่อช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูก งานที่สองก็คือจะเป็นงานขุดสระเก็บน้ำพื้นที่ประมาณห้าไร่เศษนะครับความจุเก็บกักอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรงานที่สามก็จะเป็นงานขุด ลอกคลองทางด้านเหนือฝายขึ้นไประยะทาง สองพัน เมตรครับมีความจุประมาณ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร ในส่วนงานที่สี่ก็จะเป็นงานก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับผิวจราจรกว้างหกเมตรความยาวยี่สิบสี่เมตร นะครับตัวนี้จะใช้ประโยชน์สำหรับสัญจรแล้วก็ขนส่งผลผลิตทางการเกษตรนะครับผลการดำเนินงานก่อสร้างนะครับของฝายบ้านเขาแดงพัฒนาของเราเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับแล้วเสร็จเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับราษฎรในพื้นที่ก็ได้ได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำแห่งนี้ตั้งแต่ต้นฤดูแล้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาแล้วนะครับหลังจากเราก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาแล้วเสร็จนะครับโครงการชลประทานจันทบุรีเนี่ยก็ได้เข้ามาจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำโดยเชิญชวนราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อที่เราจะบริหารจัดการแบบการมีส่วนร่วมนะครับทั้งนี้เราจะยึดหลักในเรื่องของความเสมอภาคความเป็นธรรมในการได้รับการจัดสรรน้ำทางชลประทานเองเนี่ยก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงในการบริหารจัดการภายในกลุ่มเพื่อให้กลุ่มเกิดความเข้มแข็งในส่วนของการดำเนินการบำรุงรักษาซ่อมแซมเนี่ย ทางชลประทานเองก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับตรวจตาดูแลซ่อมแซมบำรุงรักษาทำความสะอาดนะครับหากจุดไหนจุดก่อสร้างตรงไหนที่มันชำรุดเนี่ยนะครับเราก็จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมชลประทานเพื่อดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงส่วนนั้นเนี่ยให้มันใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนต่อไปครับผม
โครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สามารถช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่หมู่ สิบเจ็ด บ้านเขาแดงพัฒนา และหมู่บ้านใกล้เคียง จะมีแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตร และกิจกรรมการเลี้ยงโคนมในพื้นที่ ได้ทั้งในฤดูฝน และฤดูแล้ง โดยมีพื้นที่รับประโยชน์ประมาณ สองพัน ไร่ มีปริมาณน้ำเพิ่มสำหรับใช้ประโยชน์ไม่น้อยกว่า สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริดังกล่าว ส่งผลทำให้ราษฎรบ้านเขาแดงพัฒนา จะมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มมากขึ้น จากการประกอบอาชีพ เนื่องจากมีแหล่งน้ำเพียงพอ
หลังจากที่ได้รับหนังสือตอบกลับจากสำนักราชเลขานะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ก็รีบนำหนังสือ ฉบับนี้ที่ตอบกลับมาเนี่ยเอาไปให้ทางผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านท่านได้อ่าน แล้วท่านก็ดีใจเหมือนกันนะครับ ก็รีบออกไปประกาศ เสียงตามสาย หลังจากโครงการนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยก็ได้มีการคุยกับทางกรมชลประทานนะครับ ก็คงจะประมาณว่า พวกเราชาวบ้านเนี่ย หลังจากที่เราช่วยกันทำช่วยกันใช้ช่วยกันดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่บริเวณข้างเคียงคลอง หรือว่า พี่น้องที่อยู่ห่างไกลไปก็จริงอยู่ แต่ก็ได้เอาท่อเอาเครื่องอะไรมาวาง แล้วก็นำน้ำมาใช้เนี่ยพวกเราก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เห็นใครเอายามาเบื่อปลาเนี่ยผมประกาศเสียงตามสายอยู่ตลอดว่าผิดกฎหมายผมจับแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันทำช่วยกันใช้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยกันดูแลรักษาครับ
ในพื้นที่บ้านเขาแดงพัฒนาวันนี้ ลำไยถือเป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
สายพันธุ์ที่อำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนปลูกส่วนมากก็คือพันธุ์อีดอพื้นที่ที่ปลูกลำไยบริเวณโดยรอบแถวนี้ครับก็จะมี โรงลำไยของเขาโดยตรงนะครับพอถึงฤดูปุ๊บเนี่ยทางโรงเขาก็จะส่ง คนของเขามาดูแต่ว่าหลังจากที่โครงการฝายนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยชาวบ้านในละแวกเนี้ยเขาก็มีทางเลือก หมายความว่าไม่ต้องให้ผลผลิตเนี่ยไปออกในช่วงฤดูฝนที่ในตลาดที่เขามีของมาก ชาวบ้านที่อยู่บริเวณที่มีน้ำเนี่ยเขาก็สามารถหลีกเลี่ยงเพื่อให้ผลผลิตเนี่ย ไปออกไม่ตรงก็ทำให้ราคาแล้วก็ผลผลิตของชาวบ้านก็พูดง่ายๆก็คือได้ตังค์เพิ่มมากขึ้นชาวบ้านก็มีความสุขครับ
แต่อย่างไรก็ตาม หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การปลูกลำไยประสบความสำเร็จ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดได้ คือต้องมีปริมาณน้ำให้กับต้นลำไยอย่างเพียงพอ
ช่วงที่ผ่านมาไม่มีแหล่งน้ำเนี่ยผลกระทบ มหาศาลมาก พอนั้นก็ต้องแย่งน้ำกันใช้ชาวบ้านบางคนเนี่ยพอมีกำลังทรัพย์หน่อยก็ต้องไปซื้อน้ำพี่น้องบางคนที่ยากจนหน่อยไม่มีกำลังทรัพย์ในการซื้อน้ำก็บางครั้งก็ต้องปล่อยต้นตายไป นะครับเนี่ยคือความยากลำบากของชาวบ้านมากหลังจากที่เกิดโครงการก่อสร้างฝายจนแล้วเสร็จนะครับชาวบ้านก็มีความสุข ผมกล้าพูดได้เลยชาวบ้านทุกคนมีความสุขหมดเนื่องจากว่าหนึ่งการทำอาชีพเกษตรเนี่ยพอไม่ซื้อน้ำปุ๊บเนี่ย ต้นทุนเขาต่ำแล้วพอต้นทุนต่ำปุ๊บรายได้เขาก็เพิ่มขึ้นไปโดยกลไกของเขาแล้วครับถ้ามองไปสภาพโดยรอบๆตอนนี้ มันจะมีแต่พื้นที่เขียวชอุ่มไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับแห้งแล้งมากแต่ตอนนี้แม้แต่เดือนมีนาเมษาเนี่ยไปตรงไหนก็เขียวชอุ่มหมดนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขามีแหล่งน้ำและความหวังที่ผมหวังมากที่สุดของโครงการฝายเนี่ยในใจผมลึกๆนะชาวบ้านนะไม่ขี้เกียจมีแหล่งน้ำไม่ยากจนแล้วต่อไปเชื่อว่าแผ่นดินแถวบริเวณโดยรอบ ฝายตรงนี้ผมกล้าพูดได้เลยเป็นแผ่นดินทองของชาวบ้านแน่นอนครับ
โครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล นับเป็นอีกพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย นำไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งคุณภาพชีวิตและการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืนตลอดไป